เพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็น ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทำไมปวดบวมอย่างนี้ก็เลยไปเป็นครั้งแรกไปหมอก็บอกว่า
ตอนนั้นคือบวมแล้ว ตอนนั้นคือบวมแล้ว
ใช่ใช่
ที่รูปรูป
หมอ
รูปภาพที่ถ่ายค่าผลเลือดมาให้เจี๊ยบเนี่ยก็คือ ค่า ค่าของเสียอยู่ที่ ห้าสิบ กว่า ห้าสิบห้า แล้วก็ค่า
ครับ
ซี อาร์ ต้อง แปด กว่า
อ๋อ
อะฮะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็ท้อใจแหละครับ
ค่ะ
อ่าท้อใจผมเลยมาดูในไอ้ยูทูบ
ค่ะ
คนไปคนไปก็พิมพ์เข้าไป พอดีมีอยู่อยู่อยู่สองคนนะคนหนึ่งอาจจะชื่อดินอะไรเดินอะไรก็แล้วแต่ละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
พอผมมาดูไอ้นี่เพราะว่าอืมเราก็เลยอ่านดูนะครับ ก็เลยสั่งไปอยากจะทานดูนะด้วยด้วยด้วยมีตกกังวลนะครับ
ค่ะ
ก็เลยสั่งไปชุดแรกเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทอะ
ค่ะ
อ่า ก็มาทานมาทานแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็มันมีอะไรผมเปิดดูไอ้ไลน์ของคุณคุณมาตลอดนะการทานเช้าเย็นอะไรทานอะไรทานอะไรนะผมทานทานตามนั้นเลยครับ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ อ๋อ ก็คือทานตามนั้น
อ่า
ควบคุมอาหารตามนั้น
ใช่ ใช่
ก็คือที่ว่าข้าว
เพราะ
ข้าว เอ่อหนึ่ง
ข้าวข้าวกับทัพพีทัพพีครึ่ง
ข้าวช้อนทัพพีเออ ข้าวช้อนทัพพีครึ่ง
เออ
แล้วก็ผักสด สอง ช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะ
เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ สอง ช้อนโต๊ะ
ครับครับตามนั้นแหละครับ
ผลไม้ก็สองสาม ชิ้น
ครับผลไม้มีไม่กี่อย่างนะอยู่ในนั้นแหละ
ต่อมื้อ ค่ะแล้วพี่ แล้วพี่อิ่มไหมคะ ที่ทานตามนั้น
ก็ไม่ค่อยอิ่มอะ
ไม่ค่อยอิ่มแต่ว่า
ถ้าไม่ค่อย
แต่ว่าเรารักสุ
ถ้าไม่ค่อยอิ่มผมก็ต้มผมก็ก็ไปต้มเอาอะไรเส้นไอ้
อ๋อ เส้นวุ้นเส้นเหรอ?
ใช่ใช่
อ๋อ เอาวุ้นเส้น
วุ้นเส้นกับไอ้อ่า
แล้วต้มใส่อะไรอะคะ?
ต้องใส่ไข่ขาวครับ
อ๋อ ต้มใส่ไข่ขาว แล้วก็เอามากิน ก็คือคิดอยู่อย่างเดียวว่ายังไงอยากจะให้ไตฟื้น
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยฟื้นฟื้นก่อน
ใช่ครับ
เออ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ ครับ
เพราะถ้าเรายัง ถ้าเรายังจะ เรายังจะดันทุรังกินโดยแบบที่ไม่คุมอาหารมันก็จะยิ่งแย่ แต่หิวนี่มีแน่นอนเลย เพราะว่าทานอาหารแค่นั้นมันก็ต้องหิว
ใช่
น้ำหนักลดไหมคะ?
น้ำมันลดน้ำหนักลดมันลดไปห้ากิโลครับ
อ๋อ ค่ะ น้ำหนักลดไป ห้า กิโล แต่มันก็ต้องลดอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
ณ วันนี้อายุเท่าไรแล้วนะคะ หกสิบเจ็ด เนาะ
หกสิบสี่ครับหกสิบสี่จะเข้าหกสิบห้าแล้วล่ะ
หกสิบสี่ อ๋อ แล้ว ห น้ำหนักลด ตอนนี้น้ำหนักลดลงมา ห้า กิโลนี่จากเท่าไรเหลือเท่าไรอะคะ?
ตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบเอ็ดครับ
อ๋อ ห้าสิบเอ็ด แล้วสูงเท่าไรคะ?
สูงห้าสิบแปด
สูง ร้อยห้าสิบแปด
ครับ
น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด ก็โอเคนะ คือถ้า
ครับ
ถ้า คุณหมอ ช คุณหมอชมไหม ถ้าสำสับ สำหรับคนอายุ หกสิบสี่ แล้วหุ่นแบบนี้ เจี๊ยบว่าดี
เมื่อก่อนนี่มันน้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบเจ็ด
เออ มันก็เยอะไปเนาะ
ครับ
แล้วความดันล่ะคะพี่
ความดันตอนที่ไปวัดที่ค่าอะไรห้าสิบห้าอีแปดจุดเก้าอะไรนั่นมันความดันมันอยู่ที่ร้อยหกสิบสี่ครับ
เออ อ๋อ ตอนเนี้ยเหรอคะ
ตอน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 ไปวัดครับ
หมายความ อ๋อ ตอนไปวัดตอนนู้น ตอนนี้เลยไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมว่าเท่าไรเพราะยังไม่ได้
ตอนนี้ร้อยยี่สิบห้าไปไปวัดมาแล้วเมื่อเช้าก็ไปวัด
อ๋อเหรอ เมื่อวานวัด เอ๊ย เมื่อเช้าวัดเป็น เหลือเท่าไรนะคะ
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้า โอ้ย ดีใจจังร้อย
ครับ
จาก ร้อยหกสิบสี่ นะ
บางวันก็ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อ แล้วตัวล่างล่ะ
ตัวล่างมันแปดแปดสิบห้า
อ๋อ แล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้อะคะ
ไม่ปัจจุบันนี้แหละ
อ๋อ ปัจจุบันนี้ แปดสิบห้า แต่ก่อนหน้านี้น่าจะเป็น
แปดสิบห้าแปดแปลว่าแปดสิบห้าแปดสิบตอนนี้ก็เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้นี่นี่ความดัน นี่ ท ความดันเท่ากับคนปกติแล้วนะเนี่ย <chuckles>
ครับ
แล้วยังทานยาความดันอยู่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่ได้ทานยาครับ
อ๋อยาไม่ได้ทานใช่ไหมคะ
ไม่ ถ้าผมทานอย่างนี้อย่างเดียวกับยาโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็หมดแล้วพอดีไปโรงพยาบาลเมื่อพอดีไปโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ๆๆ ๆ ค่ะ
เขาเขาไปตรวจเลือดแล้วก็เขาเอาผมขอถ่าย
ค่ะ
มาขอถ่ายแล้วผมก็
ค่ะ โอ้ ดีจังเลย
ไอ้ไลน์ไลน์ไลน์ไปให้คุณ
ดีมากเลยค่ะแบบเนี้ย
ในคุณในด้านห้า
แบบเนี้ยดีแล้วค่ะ
ได้ถ่ายไป เพราะด้วยความดีใจนะตื่นเต้นที่ว่าได้กินไอ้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 
ค่ะ อา เจล
ยูมิ
ค่ะ ยูมิกับฮาร์ท
ยูมิกับ เอสเอสอาร์ทีนั่นน่ะ
HRT ค่ะ แล้วพี่พี่เสริม
เออ
พี่เสริมคิดว่า เอ่อ ที่สุขภาพพี่เสริมดีขึ้นมาแบบนี้เป็นเพราะเจลไหมคะ
ผมก็ไม่ไม่ได้ทานอะไรนะก็ทานอันนี้อย่างเดียวนะ
เออ ทานไอ้นี่กับคุมอาหารเนาะ
ครับ
พี่รู้ไหมมันมหัศจรรย์ มาก ต้องบอกว่า
เนี่ยผมก็คิดอยู่นะบอกว่าเนี่ยขนาด
ต้องบอกว่ามหัศจรรย์มาก เป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากมาก
จาก ไม่ขนาด ขนาดห้าลงมาสี่ก็ยากแล้ว
ใช่ นี่ ห้า ลงมา สาม อะโอ้โฮ
เออแล้วจะอยู่ทำไมเป็นอย่างนี้นี่ผมบอกว่าหรือว่า
แบบค่าไตแบบ
ผมเป็นคนเป็นคนชอบทำบุญทำอะไรเรื่องละมั้งจะคิดไปบางทีแล้วนะ
เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบก็
เออ
เจี๊ยบก็ ตัว ตัวเจี๊ยบเอง เจี๊ยบก็ปฏิบัติธรรมนะคะ
ครับ
ไปปฏิบัติธรรมที่ของแนวพระไตรปิฎก
ครับ
ทุก ๆ สามเดือน
ครับ
จะไปที ห้าวัน
ครับ
ห้า วัน
ครับ
ดีใจมากค่ะ
พรุ่งนี้ ครับพรุ่งนี้ผมก็จะวันเสาร์นี้ผมก็จะไปร่วมสร้างโบสถ์อีก
โอ้ สาธุอนุโมทนาสาธุค่ะ
ครับ ครับ
ก็พี่พี่เสริมพี่เสริมคิดว่า
ตอนนี้เมื่อก่อนผมก็รับราชการนะตอนนี้ผมเกษียณนะ
พี่เสริมคิดว่า พี่เสริมจะทานเจลต่อไปไหมคะ
มันมันก็ต้องทานแหละครับ
ทานเนาะ
ใช่เดี๋ยวใกล้จะได้สั่งอีกแล้วนี่
อ๋อค่ะๆ ค่ะ ๆ ถ้ายังไงถ้าเกิดว่าใกล้
อ่า
ใกล้หมด ยังไงใกล้หมดสัก สี่ห้า วัน พี่เสริมสั่งก่อนนะคะ
ครับครับ
ขอบพระคุณพี่เสริมมากเลยนะคะที่แชร์
ครับ เนี่ยผมไม่เคยบอกคนเพื่อนบ้านนี่เอ้ยหาเอ้ย
โอ้โฮดีจัง ดีค่ะ
หลานผมผมหลานผมเลยเอ้ยหาเอ้ยมึงกินอย่างกูเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวหรอก
เออ ค่ะ
ไอ้ไอ้ลุงน่ะ ก็ใช่อยู่เกษียณมามีเงินอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผมหาใช้หรอกครับมันมันสู้ไม่ไหวเขาบอก
ค่ะ อ๋อ ก็เนี่ยนะคะ แบบเราก็ลำบาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วเจลก็ ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนทุกคน เพราะว่าต้อง มันก็เกี่ยวเรื่องของเรื่องของค่าใช้จ่ายอะค่ะ
ใช่
นะคะ
ใช่
ค่ะ <chuckles>
เขาบอกว่าโอ๊ยตายแล้วเดือนหนึ่งหาเงินไม่ได้พอห้าพันอาทิตย์เมื่อกี้
<chuckles>
ลุงนี่เดือนหนึ่งก็ยังนั่นก็อยู่ได้ที่
ค่ะ ค่ะ เนาะ
เนี่ยนะ
ค่ะ โอเคขอบพระคุณมากค่ะพี่เสริมค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวอย่าลืมใกล้ๆใกล้ๆทักมาก่อนสักห้าวันนะคะพี่
ครับครับครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอไปเจอคนที่มีฐานะหน่อยถ้ามีสภาพอย่างผมเดี๋ยวผม
จ้ะ โอ้ ดีจังค่ะดีค่ะ
จะคุยให้ฮะ
ทำบุญไปค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะมีอะไรสอบถามมาได้ตลอดนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
การเลือกตัวช่วยดีๆ เป็นทางลัดในการดูแลสุขภาพที่ปลอดภัย และมีมาตรฐานสากล มาเป็นตัวช่วยป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพให้ดีขึ้น ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ วันนี้ขอแนะนำเจลพลัสอูมิ สารอาหารจากธรรมชาติ คุณภาพสูง สกัดมาจากสาหร่ายทะเล อุดมไปด้วยฟูคอยแดน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะครับ ฟูคอยแดน เป็นสารอาหารทางการแพทย์ที่มีผลทางการวิจัยมากกว่า หนึ่งพัน ฉบับ มีความปลอดภัยสูง ช่วยบำรุงตับ ไต และสุขภาพองค์รวมนะครับ มีผู้ใช้มากว่า หนึ่งล้านคนทั่วโลกตลอด สิบ ปี มีผลลัพธ์การใช้งานที่ชัดเจนนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากเจลพลัสซูมินะครับ ช่วยให้การทำงานของตับและไตทำงานได้อย่างเป็นปกติ ต้านการเกิดเนื้องอกและการเกิดเซลล์ร้ายต่างๆ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารต้านการอักเสบและลดการอักเสบ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโดยการเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว จับกับโลหะหนัก เช่น สารตะกั่วและโลหะต่างๆ ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อและเซลล์ใหม่ ลดน้ำตาลในเลือด และช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยเบาหวาน ต้านเกล็ดเลือดแข็งตัวและเกาะกันเป็นก้อนนะครับ เจล Plus HRT ให้พลังงานหัวใจ รักษาสมดุลคอเลสเตอรอลเพื่อปกป้องหัวใจคุณ เจล Plus HRT คือสารอาหารที่มีผลวิจัยทางการแพทย์สำหรับบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ประกอบด้วยสารอาหารสกัดจากธรรมชาติ เจ็ด ชนิดด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ทอรีน ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับหัวใจ ทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ และระบบประสาทเป็นปกติ สอง แอลคาร์นิทีน ช่วยเพิ่มพลังให้กับหัวใจ สาม โคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยเรื่องความดันโลหิตสูง ต้านการเต้นผิดปกติของหัวใจ สี่ โพลีโคซานอล ช่วยรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอล ช่วยลดไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล ห้า Oyster Mushroom Powder ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยให้คอเลสเตอรอลเป็นปกติ หก Folic Acid เป็นสารจำเป็นในการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดี ทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง เจ็ด เซเลเนียม ช่วยสร้างเอนไซม์ ต้านอนุมูลอิสระให้กับหัวใจ หมั่นคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยเจล Plus HRT เจลบำบัดที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อปกป้องหัวใจของคุณ ช่วยให้พลังงานกล้ามเนื้อหัวใจ และรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอล อย่าลืมนะครับ หมั่นคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยเจล Plus HRT